สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับก็คือจะสอนในเรื่องของการทำ Query นะครับหรือว่าการจัดทำแบบสอบถามนั่นเองนะครับ ทีนี้ในส่วนของสไลด์นี้จะมีการสาธิตแล้วก็จะมีการยกตัวอย่างในเรื่องของการทำ Query ในแบบต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำแบบตัวช่วยสร้างหรือว่าใช้แบบ Query Wizard หรือเราใช้แบบ Query Design นะครับ เพราะงั้นในสไลด์นี้จะเป็นการสอนในเรื่องของ Query ในเบื้องต้นนะครับ ต่อมานะครับในเรื่องของสาระสำคัญนะครับที่อยู่ในสไลด์ตัวนี้ก็จะมีในส่วนของความหมายนะครับของ Query นะครับแล้วก็การออกแบบสอบถามเบื้องต้นนะครับว่าจะเริ่มจากตรงไหนแล้วก็มีขั้นตอนในการทำอย่างไรนะครับ แล้วก็การแทรกเขตข้อมูลหรือว่า field นั่นเองนะครับ การลบเขตข้อมูลแล้วก็การใช้งานมุมมองในแบบสอบถามนะครับ แล้วก็การจัดเรียงหรือว่าการเรียงลำดับหรือว่าซอสชนิดต่างๆนะครับ สุดท้ายจะเป็นการสร้างเงื่อนไขพารามิเตอร์นะครับ ในส่วนต่อมานะครับก็คือในเรื่องของความหมายของแบบสอบถามนะครับ ทีนี้ความหมายของตัว Query หรือว่าแบบสอบถามก็คือว่าตัวที่เป็นการนำส่วนของข้อมูลจากตารางหรือว่า Table เนี่ยนะฮะมาออกแบบในตารางใหม่นะครับให้สามารถที่จะแสดงข้อมูลบางส่วนนะครับ โดยเฉพาะข้อมูลที่เราต้องการที่จะนำมาแสดงนะครับ ที่เราต้องการเลือกทั้งหมดขึ้นอยู่กับการที่ว่าจะนำไปใช้เกี่ยวกับอะไรนะครับ อย่างเช่นในเรื่องของการแสดงชื่อนามสกุลแล้วก็เบอร์โทรนะฮะส่วนการใช้ข้อมูลจาก สอง ตารางคือเฟรม ตรงนี้จะเป็นการเลือกส่วนที่เป็นข้อมูลจากสอง Table มาใช้งานนะครับ แล้วก็มีการเก็บรายชื่อเพื่อนของเรา และ mobile เก็บเบอร์นะส่วนโทรศัพท์ของเพื่อนแต่ไม่ได้เก็บชื่อเพื่อนไว้นะครับ อันนี้คือตัวอย่างกรณีที่ว่ามันมีอยู่ สอง ตารางที่เราต้องการที่จะเก็บข้อมูลแล้วก็นำมาแสดงผลให้อยู่ใน query เดียวกันว่าในตารางเดียวกันนั่นเองนะต่อมานะครับเรามาดูในเรื่องของประเภทของ query นะครับ ในเรื่องของประเภทเนี่ยก็คือจะเป็นการแบ่งส่วนว่าแต่ละประเภทจะมีการทำงานอย่างไรนะครับ ในเรื่องของการจัดเรียงหรือว่าการจัดทำเกี่ยวกับตารางนะครับ ที่นำมาใช้เป็น query นะครับ อย่างแรกก็คือในเรื่องของการใช้ select query นะเป็น query ที่เป็นการตั้งต้นหรือว่าเป็นพื้นฐานในการที่จะเลือกข้อมูลจากตารางหรือว่าหลายตารางนะครับที่มีความสัมพันธ์กันนะครับ โดยการใช้ตัวประเภทที่ หนึ่ง จะเป็นการเลือกข้อมูลที่เฉพาะเจาะจงนะฮะอย่างเช่นในเรื่องของการเลือกข้อมูลที่เป็นชื่อเพื่อนหรือว่าที่เป็นนามสกุลหรือว่าที่มีตัวนำหน้าที่มีคำว่าโสมอะไรประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับในส่วนที่ สอง ก็คือในเรื่องของ total query นะครับ query แบบนี้จะคล้ายกับตัวอันที่ หนึ่ง ก็คือว่า select query นั่นเอง แต่ในส่วนนี้จะเป็นการเจาะจงที่ลึกลงมาอีกนะฮะจะเป็นการแสดงผลที่เฉพาะข้อมูลนั้นๆไปนะฮะจะไม่มีการแสดงข้อมูลตัวอื่นเข้ามาอย่างเช่น ต้องการที่จะให้ออกมาเฉพาะผลรวมนะฮะก็จะมาแค่ข้อมูลที่เป็นผลรวมเท่านั้น ส่วนรายละเอียดตัวอื่นก็จะไม่โชว์ให้เห็นหรือว่าไม่แสดงให้เห็นนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับในส่วนอันที่ สาม ก็คือ action query นั่นเองนะครับเป็น query ที่ทำงานแล้วให้มีผลอะไรบางอย่างออกมานั่นเองนะครับ Query ส่วนนี้จะมีการกระทำเกี่ยวกับข้อมูลโดยตรงนะครับไม่ว่าจะเป็นการสร้างตารางใหม่ การลบข้อมูลหรือว่าการเพิ่มข้อมูลนะครับหรือว่าการปรับเปลี่ยนข้อมูลในตารางบางอย่างนะครับหรือว่าบางส่วนสามารถที่จะใช้ตัวอันที่ สาม หรือว่า Action Query นั่นเองนะครับ ในส่วนที่ สี่ ก็คือว่า Cross Tab Query นะครับเป็น Query ที่มีหน้าที่ในการสรุปข้อมูลออกมาในรูปแบบของตาราง โดยจะสรุปเป็นยอดรวมให้ด้วยนะครับ เรามองในส่วนของการสรุปผลง่ายๆครับ ก็คือว่าการใช้ข้อมูลที่มีจำนวนมหาศาลหรือว่าจำนวนมากๆเนี่ยมาสรุปเป็นข้อมูลแบบยอดรวมให้เราได้ดูให้ง่ายขึ้นนะครับ ส่วนอันที่ ห้า คือในส่วนของ Top N ก็คือเป็น query ที่เป็นการเลือกข้อมูลในส่วนของข้อมูลต้นๆนะของตาราง อย่างเช่นเรามีข้อมูลประมาณ ร้อย ตารางเอ่อร้อย record นะฮะ เราต้องการที่จะแสดงข้อมูลออกมาแค่ ห้า record เนี้ยเราก็สามารถที่จะกำหนดในส่วนนี้เป็น top n หรือว่ากำหนดข้อมูลที่จะแสดงเป็นอันดับแรกของตารางนะครับ ต่อมานะครับในเรื่องของการออกแบบสอบถามนะครับ การออกแบบสอบถามหรือว่า query เนี่ยคือการออกแบบในส่วนของการทำงานที่เกี่ยวข้องกับตารางที่เราได้ทราบกันนะครับ ในการออกแบบ query สามารถออกแบบได้หลายแบบด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นการออกแบบโดยการใช้ตัวช่วยสร้าง หรือว่า Query Wizard หรือว่าการใช้แบบ Design View หรือว่าการกำหนดออกแบบสอบถามแบบที่เราคิดเองหรือว่ากำหนดเองขึ้นมานะครับ ทีนี้ขึ้นอยู่กับความต้องการของผู้ใช้นะครับว่ามีการใช้งานในส่วนของข้อมูลไหนบ้างในการที่จะนำข้อมูลมาสรุปผลเป็น query นะฮะในการทำงานออกมานะครับซึ่งมีขั้นตอนต่างๆ ดังนี้นะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ในเรื่องของการสร้างออกแบบ Query หรือว่าใช้แบบตัวช่วยสร้างนะครับ หรือ Query Wizard นะครับ มีขั้นตอนดังนี้นะครับ ให้เราไปที่เมนูนะฮะแต่ทั้งนี้เราเลือกในส่วนของตารางก่อนว่าจะเอาตารางไหนมาใส่นะครับ ของของเราจะมีตารางที่เป็นนักศึกษากับพนักงานนะครับ ตัวอย่างนี้อ่ะสมมุติว่าเลือกใช้ข้อมูลที่เป็นตารางนักศึกษานะครับ เป็นอันดับแรกกดไปครับ แล้วก็ให้เราไปที่เมนูสร้างครับ แล้วก็ใช้ตัวช่วยสร้าง Query นะครับ กดไปนะครับหนึ่งครั้ง ทีนี้ในส่วนของการทำงานในแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นการสร้าง Query อย่างง่ายนะฮะ การสร้าง Query แบบตาราง หรือว่าการสร้าง Query เพื่อค้นหารายการที่ซ้ำ แล้วก็การสร้าง Query แบบค้นหาข้อมูลที่ไม่ตรงกัน อันนี้คือมันจะมีการทำงานในแบบของมันโดยเฉพาะนะครับ อย่างตัวอย่างแรกเนี่ยคือตัวที่หนึ่งนะครับ คือการสร้าง Query อย่างง่าย ก็คือว่าเป็นการทำงานที่แสดงข้อมูลใน Table ในรูปแบบของต่างๆนะ เพื่อแสดงข้อมูลที่เป็นค่าสรุป หรือว่า summary นะในข้อมูลของ Table เช่น การหาอะไรฮะค่าผลรวมหรือว่าค่าเฉลี่ย ค่าสูงสุดหรือว่าต่ำสุดนะครับ โดยการจัดกลุ่มเป็น Group by นะตามเกรดข้อมูลที่กำหนดนะครับ ในส่วนอันที่สองก็คือตัวที่เป็นการสร้าง Query แบบตารางนะครับ ก็คือตัวที่เป็นการสร้างตารางแจกแจงข้อมูลนะที่มีการจำแนกในแนวนอนและแนวตั้งนะเพื่อสรุปค่าข้อมูลในรูปแบบของฟังก์ชันต่างๆนะครับ ส่วนต่อมานะครับในเรื่องของการสร้าง Query เพื่อค้นหารายการที่ซ้ำนะครับ ก็คือหมายถึงว่าการสร้างตารางที่แสดงข้อมูลนะฮะเพื่อการค้นหาข้อมูลที่มีค่าเขตข้อมูลที่เลือกซ้ำกัน อย่างเช่นในเรื่องของการแสดงรายชื่อพนักงานที่มีที่อยู่ในจังหวัดเดียวกันประมาณนี้นะครับ ในส่วนสุดท้ายคือตัวที่เป็นการสร้างแบบสอบถาม ก็คือการค้นหาข้อมูลที่ไม่ตรงกันนะครับ ก็คือการสร้างตารางแสดงข้อมูลในรูปของตารางหนึ่งที่ไม่มีข้อมูลสัมพันธ์กันในอีกตารางหนึ่งนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับเรามาลองสร้างในส่วนของส่วนใดส่วนหนึ่งนะครับ เป็นอันดับแรกนะเป็นตัวอย่างในการที่จะสร้างแบบสอบถามหรือว่า Query ในเชิงที่ว่าใช้ตัวช่วยสร้างนะครับเอาลองกดไปที่ตัวอันที่หนึ่งครับ คือการสร้าง Query อย่างง่ายนะกดตกลง ทีนี้ในขั้นตอนต่อมาเราสามารถที่จะเลือกในส่วนของ Table หรือว่าตารางนะครับว่าต้องการที่จะเลือก Table ตัวไหนเข้ามานะครับใช้งาน นะครับ ในส่วนนี้ผมเลือกตัวที่เป็นตารางนักศึกษานะ ในส่วนของการเพิ่มข้อมูลหรือว่าเพิ่มเขต field นะก็คือเราสามารถที่จะเลือกได้ว่าจะเอาส่วนไหนเข้ามานะแล้วก็จะทิ้งไว้ส่วนไหนที่ไม่ต้องการที่จะแสดงออกมานะครับ ในส่วนนี้ผมเลือกที่จะแสดงข้อมูลที่มีคำว่าชื่อของนักศึกษา นะครับ แล้วก็นามสกุลนักศึกษา ในส่วนของชั้นแล้วก็คะแนนที่ได้ นะครับ เสร็จสิ้นปุ๊บเราก็สามารถที่จะกดถัดไปแล้วก็ ในส่วนนี้เราสามารถที่จะแสดงข้อมูลในเรื่องของ แสดงสรุปหรือว่าแสดงที่เป็นทุกส่วนนะครับในตาราง แล้วก็กดถัดไป นะครับ ทีนี้ก็ตั้งชื่อในเรื่องของชื่อของ Query นะฮะเราสามารถที่จะตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับ ตามที่เราต้องการนะครับ แล้วก็กดเสร็จสิ้น จะเห็นได้ว่ามีการกำหนดในส่วนของตารางออกมานะฮะตารางนี้ก็จะมีการกำหนดในส่วนของ field ที่เราได้เลือกไว้นะครับในบางส่วน แล้วก็นำมาแสดงได้อีกเป็นอีกหนึ่งตาราง นะครับ ถ้าต้องการที่จะเพิ่มเติมอย่างเช่นเราสามารถที่จะกำหนดในส่วนของการคิดเกรด คิดอะไรก็ได้ที่เราสามารถเพิ่มเติม เราก็สามารถที่จะคลิกขวาแล้วก็ ไปที่มุมมองของการออกแบบได้เลยนะครับ ต่อมานะครับถ้าเรามาถึงหน้าจอนี้นะครับ เราสามารถที่จะกำหนดในส่วนของ field ต่างๆไม่ว่าจะเป็นการเพิ่ม field การลบ field นะครับ วิธีการเราสามารถที่จะกดไปที่ field แล้วก็ทำการเพิ่มได้เลยนะฮะแล้วก็สามารถที่จะลบแล้วก็คลิกขวาแล้วก็ delete ได้เลย นะครับ ในส่วนนี้ผมต้องการที่จะเพิ่มข้อมูลที่เป็นการคิดเกรดนะครับ ก็คือเราสามารถที่จะกดไปที่ field ต่อไปแล้วก็พิมพ์คำว่าเกรดนะฮะ แล้วก็ทีนี้ เราสามารถที่จะเพิ่มเติมในส่วนของ สูตรคำนวณนะฮะเราก็สามารถที่จะคลิกขวาแล้วก็ไปที่เมนูย่อขยาย นะฮะแล้วก็ทำการ ใส่สูตรที่เราได้เตรียมไว้เข้าไปนะครับ ก็คือ สูตรในการคำนวณนั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะฮะเราสามารถที่จะ Copy จากโค้ดที่เราได้หาไว้แล้วก็กดตกลงได้เลยนะครับ นี่ก็กลับไปที่มุมมองแผ่นข้อมูลเหมือนเดิมครับ ก็จะเห็นได้ว่าก็จะมีการคิดคะแนนในส่วนของ การคิดเกรดออกมานะครับว่าได้เกรดเท่าไหร่อยู่ที่การตั้งเงื่อนไขของแต่ละคนนะครับว่าเราสามารถที่จะกำหนดเกรดเนี้ย อ่าอย่างเช่นได้เกรดศูนย์หรือว่าเกรดหนึ่งเนี่ยเรามีการกำหนดในส่วนของตัวเลขอย่างไรนะครับ ต่อมานะครับในเรื่องของการกำหนด Query ที่เป็นการกำหนดเองหรือว่า Query Design นะครับเราสามารถที่จะออกแบบเองทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นการดีไซน์ในส่วนของตารางไหนบ้างที่เกี่ยวข้องและก็กำหนดในเรื่องของการแสดงข้อมูลบางส่วนเช่นแต่ละ field มีข้อมูลที่จำเป็นอะไรบ้างที่จะแสดงออกมาในส่วนของ Query Design นะครับ ทีนี้ขั้นตอนนะครับในการสร้าง Query Design นะครับหรือว่าการออกแบบสอบถามที่เรากำหนดเองทุกอย่างนะครับในขั้นตอนนี้ผมต้องการที่จะกำหนดในส่วนของการทำงานของพนักงานนะครับต้องการใช้ข้อมูลของพนักงานแล้วก็นำมาทำในส่วนของการคิดภาษีแล้วก็การขึ้นเงินเดือนให้กับพนักงานนะครับว่ามีข้อมูลที่เราต้องการใช้มีอะไรบ้างนะครับโดยขั้นตอนแรกนะครับให้เราทำการไปที่เมนูสร้างครับแล้วก็ไปที่คำว่าออกแบบ Query นะฮะแล้วก็กดไปหนึ่งครั้งแล้วก็เลือกส่วนที่เป็น Table หรือว่าตารางที่ต้องการนะครับในส่วนนี้ผมเลือกที่เป็นตารางพนักงานนะฮะกดไปแล้วก็กดเพิ่มครับต่อมานะครับเราก็ทำการปิดในส่วนของ Table ไปนะฮะแล้วก็ได้ตารางที่มีชื่อว่าพนักงานเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพราะงั้นวิธีการเพิ่มเขตข้อมูลในส่วนของ field ต่างๆเราก็สามารถที่จะกดนะฮะในส่วนของตัวแรกก็คือว่าเราเลือกตัวที่เป็นรหัสพนักงานก่อนนะฮะกดไปหนึ่งครั้งแล้วก็อันที่สองนะครับเราก็เพิ่มไปในส่วนของชื่อนะฮะนามสกุลนะครับแล้วก็วันเดือนปีเกิดพยายามเลือกข้อมูลที่มีความจำเป็นเท่านั้นนะครับในการที่จะนำมาใช้เป็น field ของแต่ละรายการนะครับเบอร์โทรศัพท์แล้วก็ตำแหน่งแล้วก็สุดท้ายคือตัวที่เป็นเงินเดือนนะครับเสร็จปุ๊บเราสามารถที่จะกดเลื่อนไปข้างหน้าอีกนะครับแล้วก็สามารถที่จะเพิ่มในส่วนของ field แต่ละ field นะครับว่าต้องการที่จะเพิ่มเติมอะไรเข้าไปบ้างนะครับอย่างเช่นของผมมีการที่จะคิดภาษีให้กับพนักงานคนนี้นะฮะว่าแต่ละคนมีภาษีเท่าไหร่นะฮะมีอายุงานกี่เดือนแล้วก็มีการกำหนดในส่วนของการทำงานนะฮะมีอะไรบ้างเข้ามาแล้วก็สามารถที่จะเพิ่มเติมได้ในส่วนหลังนี้นะครับในส่วนแรกผมต้องการที่จะคิดภาษีนะฮะให้กับพนักงานแล้วก็สามารถที่จะคลิกแล้วก็ทำการใส่ในส่วนของสูตรเข้าไปเราก็ทำการคลิกขวาแล้วก็ไปที่เมนูนะฮะย่อขยายนะครับแล้วก็ไปหาสูตรที่เราคิดไว้ตั้งแต่แรกครับเราก็สามารถที่จะ Copy ในส่วนนี้แล้วก็นำไปวางได้เลยนะครับ อ่า เสร็จปุ๊บ เราก็สามารถที่จะกดแล้วก็ตรวจสอบความเรียบร้อยนะครับ ว่าตามเงื่อนไขที่เราได้ทำไปหรือเปล่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้คำสั่งที่เป็น if นะครับ แล้วก็มีการกำหนดในเรื่องของ field ที่มีชื่อว่าเงินเดือน ถ้าเงินเดือนมากกว่าเท่าไหร่ฮะ สองหมื่น บาทนะครับ ก็คือเงินเดือนคูณกับ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด นะครับ เงื่อนไขต่อมานะครับ ถ้าสมมติว่าเงินเดือนมากกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งหมื่น บาทเนี่ย ก็เอาเงินเดือนคูณกับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะฮะ เป็นสูตรที่เป็นสูตรเบสิกทั่วไป แล้วก็กดตกลงนะครับ อ่าได้และ field ที่อยู่ข้างหลังของเงินเดือน แล้วก็มีการคิดภาษี ส่วนต่อมานะครับ เราต้องการที่จะกำหนดในส่วนของอายุนะฮะ แล้วก็ทำการกดไปที่ field ใหม่ แล้วก็นะฮะ เราก็ไปที่คำนวณในส่วนของรายได้สุทธิก่อนนะครับ แล้วก็คลิกขวาแล้วก็ไปที่เมนูอะไรฮะ ย่อขยายครับ แล้วก็วางในส่วนของสูตรที่เราได้เตรียมไว้นะครับ ใน field นี้ผมต้องการที่จะกำหนดในส่วนของรายได้สุทธินะฮะของพนักงานนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเอาเงินเดือนไปลบในส่วนของการคิดภาษีเมื่อกี้นะครับ ในส่วนของ field แรกที่เราได้สร้างไปเมื่อกี้ แล้วก็กดตกลงนะฮะ ในส่วนสุดท้ายเราก็ทำการใส่สูตรที่เราได้เตรียมไว้ก็คือการคิดอายุงานนะครับ เราก็ทำการ Copy เก็บไว้ก่อน แล้วก็ทำการคลิกขวา อันนี้ผมเตรียมไว้เพื่อเป็นการประหยัดเวลาในการที่จะนำมาแล้วก็แบบไม่ต้องมาพิมพ์ให้เราดูเป็นเป็นการเสียเวลานะครับ แล้วก็ทำการคลิกขวาแล้วก็ Copy วางเลยได้เลยนะฮะ เมื่อเรามีการจัดเตรียมแล้วก็วางสูตรเป็นที่เรียบร้อย เราก็สามารถที่จะกดตกลงแล้วก็กลับไปที่ Query ของเราแล้วก็คลิกขวานะครับ ไปที่มุมมองแผ่นข้อมูลนะครับ ในส่วนของการทำงานในมุมมองต่างๆของ Query เนี่ยคืออย่างเช่นในเรื่องของการใช้งานมุมมองออกแบบก็คือการใช้งานในส่วนของการออกแบบโครงสร้างของ Query นั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่ม field นะฮะ การลบ field แล้วก็การใช้อะไรครับเครื่องมือต่างๆในการดำเนินการกับ Query โดยตรงนะครับ ในมุมมองของ เอส คิว แอล คือการใช้งานแบบที่เป็นคำสั่งนะฮะ หรือว่าการใช้คำสั่ง เอส คิว แอล เข้ามานะครับ เพื่อการ Query ข้อมูลนะครับ โดยการใช้โค้ดคำสั่งนะครับ ในมุมมองแผ่นข้อมูลคือการดูในส่วนของผลลัพธ์ที่เราได้ Query ออกมาในรูปแบบของตารางนะครับ จะสังเกตได้ว่านะครับจะมี field ที่เราได้เพิ่มไปนะครับสาม field สุดท้ายเมื่อกี้นะฮะว่ามีการกำหนดในส่วนของการคิดภาษีรายได้สุทธิ แล้วก็อายุของพนักงานนะครับ ในส่วนนี้เราสามารถที่จะตกแต่งเพิ่มเติมได้ในภายหลังนะครับ เราก็สามารถที่จะ คลิกขวาแล้วก็ไปที่มุมมองออกแบบได้เหมือนเดิมนะครับ เสร็จสิ้นทุกอย่างเราก็กดไปที่ Query ของเราแล้วก็ทำการบันทึกไปนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อตามที่เราต้องการนะครับ ตั้งชื่อเสร็จเราก็ทำทำการกดตกลงได้เลยนะครับ ต่อมานะครับในเรื่องของสุดท้ายนะครับก็คือการจัดเรียงข้อมูลหรือว่าการซอร์ตข้อมูลนั่นเองนะครับ บางคนต้องการที่จะดูข้อมูลในเรื่องของข้อมูลแต่ละคนเนี่ยนะฮะจากข้อมูลที่ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลรหัสพนักงาน หรือว่าข้อมูลเงินเดือนก็ดีนะครับ เราสามารถที่จะแสดงในส่วนของการเรียงลำดับได้ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงข้อมูลจากมากไปหาน้อย หรือจากน้อยไปหามากก็ดีนะ สามารถที่จะทำได้ดังนี้นะครับ ให้เราทำการคลิกขวาแล้วก็ไปที่มุมมองออกแบบนะครับ แล้วก็ทีนี้เราต้องการที่จะเรียงลำดับข้อมูลในส่วนไหน ไม่ว่าจะเป็นการเรียงข้อมูลในส่วนของเงินเดือนก็ได้ หรือว่าในส่วนของรหัสพนักงานก็ดีนะฮะ ในส่วนนี้ผมต้องการที่จะเรียงจากมากไปหาน้อย ก็คือเอาข้อมูลที่เป็นรหัสพนักงานเนี่ยจากมากไปหาน้อย เราก็สามารถที่จะกดไปที่ field นั้นๆ แล้วก็ทำการไปที่เมนูอะไรฮะเรียงลำดับ แล้วก็เลือกตรงที่มีคำว่าจากมากไปหาน้อย แล้วก็กดบันทึกนะครับ แล้วก็ดูตัวอย่างผลลัพธ์ฮะแล้วก็ทำการคลิกขวาไปที่มุมมองแผ่นข้อมูลนะครับ จะเห็นได้ว่ามีการเรียงข้อมูลนะฮะจากมากไปยังอะไรครับน้อยสุดนะครับ ก็คือจะเป็นการเรียงข้อมูลที่เป็นเรียงตาม ไอ ดี นะครับ อันนี้คือการเรียงข้อมูลแบบง่ายๆนะครับ